ฟ้า สวัสดีค่ะก่อนหันมาสวัสดีค่ะผู้ชมก่อนสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะหนูเล่นอะไรน่ะเล่นไฟแช็กแม่ตัวหนาเก็บให้แม่เลยนะคะ เก็บไฟแช็กให้แม่เลยนะคะ รองเท้าก็ไม่ใส่แล้วพี่ดอมไปรองเท้ามาให้ นะปาเอ้ย มาหาแม่หน่อยเลยจ้า จ้าโดยไว้อะไว้มันเฝือน้องนั่นน่ะ ไว้เล่นกับน้องอ่ะลูก น้องยาฟาออกมาเดินเล่นหน้าบ้าน น้องยาฟา เอาวางไว้ตรงเตียงเลยเอาไปวางตรงเตียงลูก
แต่ไม่ได้ใช้ไง
โทรศัพท์อ่ะ ใช้ วางไว้ตรงเตียงเลยจ้าจ้าเดี๋ยวแม่ใส่ให้เดี๋ยวก่อนนะอัดวิดีโอก่อนนะขอบคุณค่ะยังขอบคุณค่ะยิ้มหวานหวาน ยิ้มหวานหน้าก็ยังไม่ได้ล้างเลย <laughs> อันไหนตาตาสวยๆไหนตาหุยปากกันนั่นนะปากใช่ที่ไหนละตาที่ไหนละปากอันนั้นหูแก้มแก้มสวยๆไหนหมูกไหนหมูก จ้าเอาอันนั้นสวยๆสวยๆใครให้ สวยใครให้คะ
พี่ให้
อ่ะสวยใครให้คะ สวยหลวงพี่ให้เหรอลูก หลวงพี่ให้จ้าเหรอลูก ไหน รถมารับพี่เนไปโรงเรียนค่ะยายฟ้าไปไหม ยายฟ้าไปโรงเรียนกับพี่ไหม จ้า รถมาแล้ว
แม่อัดอยู่ไหน
รถมาแล้ว
อัดอยู่ไหน
อัดก็อยู่นี่ไงนี่ไงนี่ไงคลิปเนี่ยคลิปตรงเนี้ยอัดไว้ลงไอ้นี่
ก็จะอัดน้อง
ไว้ลง YouTube
ข้าจะไปดู
จ้าสวัสดีลูก จ้าพี่เนไปโรงเรียนแล
เอากดข้างบนใช่ไห้มแม่
ว พี่เนไปโรงเรียนแล้วรถมารับพี่เนถึงบ้านเลย ไปเรียนที่ชัยภูมิรถมารับพี่เนไปโรงเรียน ปาไปไหมคะ ไม่ไปอ่ะเอ้ย
เอ๊ะจะดูได้เลย
ไม่ช่วยแม่นี่ไม่ไปได้ยังไงเล่า
แม่กดบนใช่ไหมอ่ะ กดข้างบน
เออ นั่นแหละแล้วก็อัดเลยแค่นี้
กด ไม่ใช่อัดใช่ไหมอ่ะ
ใช่ เออทำช่วยแม่บ้างดิเห็นไหมน้องยะฟ้าได้โฆษณาแล้วอ่ะ
เอาแม่ทำไมเป็นอย่างเงี้ยล่ะ
โฆษณาเข้าคลิปของน้องยะฟ้าแล้วอ่ะไหนอ่ะ อันนั้นเจ้าของถ่าย
ถ่ายเหรอ
มาดู